ทีนี้ถ้าเราจะดูว่าลำดับไหนนะครับเป็นลำดับทางเดียวเนี่ย เราทดสอบโดยใช้อัตราส่วนก็ได้นะครับ การทดสอบโดยอัตราส่วนก็จะเป็นไปตามตารางนี้นะครับ คือถ้าเราต้องการทดสอบว่าลำดับนั้นเป็นลำดับเพิ่มนะ เราก็มาดูว่าอัตราส่วนนะครับของ เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วนด้วย เอ เอ็น เนี่ยจะมีค่ามากกว่าหนึ่งไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่มาของมันก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง มากกว่า เอ เอ็น นั่นเองเห็นไหมสองตัวนี้คืออสมการเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เอา เอ เอ็น ไปหาร ไปหาร เอ เอ็น บวกหนึ่งแค่นั้นเองแต่จริงๆมันก็คือตัวนี้เห็นไหม ซึ่งก็คือนิยามของลำดับเพิ่มนั่นเองนะครับ เป็นตัวเดียวกันเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจะทดสอบว่าลำดับไหนเป็นลำดับลดให้ทดสอบว่า เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วนด้วย เอ เอ็น เนี่ย มันน้อยกว่าหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้มันก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง มีค่าน้อยกว่า เอ เอ็น นั่นเองนะครับก็เข้านิยาม ของลำดับลดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสมการนี้มันก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่งนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ เอ เอ็น เห็นไหม ต้องการทดสอบว่าลำดับไหนเป็นลำดับไม่ลดก็มาทดสอบอสมการนี้นะครับ และอันสุดท้ายทดสอบลำดับไม่เพิ่มเวลาทดสอบก็ต้อง ดูว่า เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วน เอ เอ็น เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งไหมนะครับ มันก็คือสมการ เอ เอ็น บวกหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ เอ็น นั่นเองนะครับ เห็นไหม อ่า จริงแล้วก็คือมาจากนิยามนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับดูว่าอัตราส่วนของ เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วน เอ เอ็น มันเป็นยังไง ถ้าสรุปได้ตามอสมการไหน เราก็จะได้ว่าลำดับนั้นเป็น ลำดับตามเนี้ยนะครับหนึ่งในสี่ตัวนี้ตามที่เราต้องการนะครับ